FC
เดี๋ยวอัดยังอัดยัง
เหรอ
โอเค
อ้าวสวัสดีชาว FC นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สนามกอล์ฟ Springfield
นี่เดี๋ยว แพนมาตรงนี้นะครับ
อ่า
สนามกอล์ฟสปริง
เป็นสนามที่ หนึ่งในสถานที่ที่หัวหินเนี่ยฮะอยู่ใกล้ๆหัวหินนี่นิยมก็เป็นสนามที่ คนไทยและต่างชาตินิยมมา แต่ส่วนมากอยู่นี้ต่างชาติจะมาที่นี่เยอะนะ
ต่างชาติมาเยอะ
ช่วงนี้แต่คนไทยจะน้อยหน่อย
เมื่อกี้เท่าที่เดินดูก็จะมีต่างชาติเยอะ
อืม
ตรงนี้คือเป็นจุดแรกใช่ไหมครับที่
อันนี้คือหลุมหนึ่ง
หลุมหนึ่ง
นะหลุมหนึ่งแล้วหลุมหนึ่งอยู่นี่ฮะ
จุดแรกที่เราจะมานัด พบ
Tee off เขาเรียก tee off
tee off ใช่ไหม
นะ
ใช่ครับผมก็ คือ tee off ก็คือหลุมหนึ่งก็คือ
tee off อืม
อ่า
ตีครั้งแรกตรงนี้เลย
อ่า
อืม
ที่สนาม ชาวต่างชาตินะฮะอันนี้ก็จะเป็นที่เขาออกก่อน
ส่วนใหญ่ก็
อืม
เราจะไป ไปเรา
อันนี้เป็น
เราก็ส่งตัวแทนนะครับโปรทัศ
เดินเข้าไป วันนี้จะมาฟาดนะครับเฮ้ย วันนี้จะมาแมตช์
มี ตัวแทนโปรทัศมาดวล
เรามาดูบรรยากาศข้างบนกันครับ
ไป
กล้องพี่อะถ่าย มา โอ้ย
เราจะไปแค่นั้นนะครับ เพราะว่า ไปแค่เนี้ยแค่เนี้ย
เขาให้เราได้แค่นี้แหละครับ
แค่นี้นะ
แค่เนี้ยเพราะว่าทางนั้นเดี๋ยว โดยมารยาทเธอเขาจะออกรอบนะครับ
อ๋อโอเค
ให้เขาเป็น
เราก็จะรีวิวตรงนี้นะฮะ
จะรีวิวตรงนี้
ใช่
ครับ
เดี๋ยวให้ตากล้องเราแพนไปเห็นป้ายตรงนั้นนิดนึงสปริงฟิลด์
Springfield อะไร Royal CC
นะครับก็บรรยากาศ ออกรอบครั้งแรกนะครับ สำหรับผมนะออกรอบครั้งแรกนะแต่สำหรับโปรแบงก์กับโปรทัศน์นี่เขามาบ่อยแล้วนะครับ นะดังนั้นมือใหม่ก็ต้องตามรอย
อันนี้เงียบสักพักกันนะเขาจะ tee off อยู่
อ๋อเหรอ
เราเงียบเงียบสักพักเป็นมารยาทครับอันนี้เป็นมารยาทกอล์ฟว่าเขาออกรอบเขาต้องเงียบต้องเงียบก่อน
อ๋อต้อง อ๋อเป็นมารยาทนะ อ๋อมารยาทก็ต้องเงียบนะ
ครับเดี๋ยวมารยาท
นะครับ
เราจะดูนะว่า
อ๋อแล้วก็ส่องเขาดูนะมารยาทนะ
มารยาทคือเวลา เขากำลัง tee off นี่ก็ต้องเงียบก่อนนะครับ เราจะส่งเสียงเงียบคุยรบกวนสมาธิครับ
โอเครบกวนสมาธิ
ใช่นั่นแหละ
ตากล้องเราแพนไป
แพนไปนู่นเลยกันเลย
ดูชาวบ้านเขา
ว้าวตรงๆนะ
อ๋อ คือตามมารยาท ต้องให้เขาหวดก่อนนะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคมากลับมา FC เรา
อันนี้เราก็มา
ยังผู้หญิงตีก่อน
เอ้าอ๋อยังมีผู้หญิงอีกคนนะครับ
นี่ไง
ครับมีคน
อ๋อ
คือท่าน tee off ผู้ชายผู้หญิงก็อยู่คนละท่านนะครับ
ร้อนปิงป้างมากเลยนะ
อืม
โอเคพอแล้วเดี๋ยวพบกัน
อืม